นะคะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดู เรื่องนี้นะคะ ขอความคิดเห็นจากทุกคนเลยค่ะแทบจะเป็นปัญหาโลกแตกนะคะ feel คล้ายๆกับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเฮ้ยประมาณนั้นเลยเหรออืมก็ใกล้เคียงอยู่นะเรื่องราวนี้ค่ะก็คือว่าถามหน่อยว่าถ้าคุณไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนนะคะ แต่คุณเนี่ยไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์นะ แต่เวลาบิลออกมารวมเนี่ยคุณจะหารรวมเท่ากันหมด หรือว่าจะมีการแยกบิลกันนะคะ เมนูส่วนอาหารก็คือหารแยกอาหาร แล้วก็เมนูส่วนเครื่องดื่มก็คือหารแยกเครื่องดื่ม ซึ่งในคอมเมนต์นะคะเขาก็มีหลากหลายประสบการณ์ค่ะ ก็มีทั้งคนที่บอกว่าโอ๊ยหารรวมไปเลย หารรวมหารเท่าไปเลยไม่ต้องคิดหยุมหยิมจุกจิกอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าโอ๊ยค่าอาหารก็ค่าอาหารดีเพราะว่าค่าแอลกอฮอล์มันก็ค่อนข้างราคาสูงมากเลยนะ อย่างเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเบียร์เป็นสุรานะคะ หรือว่าเป็นไวน์ตรงๆว่าหัวข้อ topic นี้นะคะ กระแสเสียงอะคือ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยฝ่ายที่บอกว่าเออหารเท่าหารรวมไปเหอะมันมีปัญหามีเรื่องอะไรให้คิดอีกเยอะแยะมากถ้าเรื่องแค่นี้ยังมาจุกจิกหยุมหยิมก็ไม่ต้องมาไปเลยส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเขาก็บอกโอ้สมมติว่าค่าอาหารเนี่ยค่าอาหารหมื่นกว่าบาทอะไรเงี้ยค่าเครื่องดื่มแอลก็อีกหมื่นกว่าบาทเออว่าแอลบางประเภทอะไรอย่างเงี้ยก็ราคาสูงนะคะแต่ทุกคนที่ดูคลิปนี้ล่ะคะคิดว่ายังไงดีหารรวมหรือว่าหารแยกดี คิดว่ายังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ อันนี้ขอเสริมนิดนึงว่าคอหอสอตอขอมอเฮ้ยคืออะไรความเห็นส่วนตัวของมุกเองนะคะ คือสำหรับมุกอะค่ะ ส่วนมากเลยคือหารเท่าหมดมุกมองว่าการที่ไปเจอเพื่อนมากินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยกัน คือการที่ไปเจอเพื่อนเนี่ยมันคือส่วนหลักประเด็นหลักใหญ่ แต่ว่าการกินข้าวการกินอะไรกัน อันนี้มันเป็นตัวรอง ต้องบอกก่อนว่าประเภทสังคมหรือเพื่อนที่มุกอยู่อะไรเงี้ยเวลาที่เขากินเขาก็ไม่ได้กินแบบโอ้โห แบบมากมายมหาศาลแบบโอ้โห มาทีแบบหน้าตึงเลยอะต้องตกใจในบิลราคา คือก็กินอะไรกันปกติสุขเน้นพูดเน้นคุยอะไรกันเน้นเสียแต่ว่าถ้าไป private bar นะคะ แล้วเพื่อนโอ้โหอยากทานไวน์ปีลึกมากๆ คือหลัก เอ่อกี่หลักอะไรก็ตามอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็คือ affordable คือเขาสามารถจะได้เขาอยากจ่ายเขาอยากกินเองอะไรเงี้ยเอาเลยเพื่อนเราก็แบบทานในส่วนของเราเพราะว่าพวก private bar อะไรเงี้ยก็เหมือนสั่งกันเป็นแบบของตัวเองเนาะทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ไงบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะชอบคลิปไปได้ค่ะแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ